สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ค่ะ สวัสั
บ
ตอนนี้นะครับพบกับพวกเราในรายการ
ดีค่ะ
มายาไอดอ
มายาไอดอ ล
ล
ทางสู่ฝันมุ่งสู่ดาว
ถูกต้องครับผมและวันนี้ผมบอยสุภกิจครับ
ครับพี่ชายแฮกนะครับ และน้องๆจากวง
ตาไลค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
สตาร์ไลท์นะครับ ก่อนที่จะมาทำความรู้จักกับน้องๆวง
ครับผม
STARLIGHT นะครับ เรามารู้จักผู้สนับสนุนของเรากันก่อนดีกว่าครับบอยนั่นก็คือ
ด้านหน้านี้เลยครับผมผลิตภัณฑ์จาก ดี บี ไนน์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดจากธรรมชาติ
ครับ
เก้า ชนิดดูแลสุขภาพแบบองค์รวมฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงครับพี่ชายรู้ไหมครับว่า
อืม
ดี บี ไนน์ ของเราดียังไงนะครับ
อ่า
ดี บี ไนน์ ของเรานะครับเหมาะสำหรับทุกท่านจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูง
ครับ อืม
ความดันสูงมือเท้าชาอาการเนี้ยเริ่มแล้วนะเราสองคนนะนะฮะหรือว่าคอเลสเตอรอลสูงไขมันในเลือดสูงไตรกลีเซอไรด์สูง
อืม ครับ
มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจนะครับไขมันพอกตับโรคไตเสื่อมโรคไตจากภาวะเบาหวานนะครับและมีการมีสารต้านอนุมูลอิสระและที่สำคัญนะครับบำรุงสายตาด้วยนะฮะ
อืม ครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ รีบโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่โชว์อยู่ทางด้านหน้าจออยู่ตอนนี้ หรือ add ไปที่แอปมายาไลท์นะครับอ่า
ครับผมอ่ะมาด้านนี้
รู้จักบี บีไนน์ แล้วรู้จักพี่บอย พี่ชัยแฮกแล้ว
ครับ
เรามารู้จักน้องๆกันดีกว่าครับคุณผู้ชม เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยชื่ออะไรครับลูก
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเปียโน STARLIGHT ค่
โอ
เอ้น้องเปีย
ะ
้น่าร
โนสตาร์ไลั
ก
ท์อ่ะ
อ่ะถัดมาครับ
สวัสดีค่ะ หนูน้องน้ำเพชร STARLIGHT นะคะ หรือว่าน้องน้ำเพชรตีสิบค่ะ
อ่า
น้องน้ำเพชรนะครับอ่ะด้านนี้ฮะใกล้ๆผมเลย
สวัสดีค่ะชมพู่ STARLIGHT ค่ะ
น้องชมพู่นะอ่ะไปด้านบนบ้างด้านหลังบ้างครับ
เออ ชมพู่
สวัสดีค่ะ น้องอวน STARLIGHT ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องข้าวสวย STARLIGHT ค่ะ
โอ
น้องข้าวสวยสตาร์ไลท์
้
สวยทุกคนน่ารักทุกคน
น่ารัก นี่เขาบอกว่า STARLIGHT เนี่ยเป็นน้องใหม่ในวงการ
อืม
girl group ด้วยนะครับใหม่เอี่ยมแบบแกะกล่องเลยนะฮะนี่เราฟอร์มทีมกันมานานหรือยังครับ
อ่า เออ อ่ะใครเป็นตัวแทนพูดสักคนนึงอ่ะอ่ะอ่ะ
ใครเป็น leader ฮะ
อ่ะ <laughs> หนูก็ได้
คนกลางเลยอ่ะหนูเลยลูก
อ่ะก็ประมาณอ่าก็หนูพวกหนูฟอร์มวงกันมาก็ประมาณหลายหลายเดือนอยู่ค่ะแบบ
อ่า
ทำอะไรอย่างเงี้ยมาหลายเดือนอยู่ ก็ค่อนข้างนานอยู่ค่ะกว่าจะมาเป็นรูปแบบแบบนี้ได้
เดี๋ยวก่อนสิ่งหนึ่งที่สงสัยมากเลยเก่งมีความสามารถลืมถามอะไรรู้ป่ะ อายุ
อ่
โอ้
เอออยากรู้จังเลยว่า
า
เรายังไม่ทราบอายุน้องๆเลย
อายุเอออายุเท่าไหร่เรียนอยู่ที่ไหนบอกได้เลยเอาคนนี้ก่อนอีกทีนึงลูกอายุเท่าไหร่
เล่นอยู่ที่ไหนบ้าง
โอเคค่ะ ก็หนูอายุสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อสิบเจ็ดเรียนอยู่ที่
เรียน เรียนอยู่ที่สุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์ค่ะ
อืมยังเป็น
อืมเผื่อทางโรงเรียนดูไงจะได้รู้ว่าลูกศิษย์ฉันมาออกรายการ
อ๋อ นี่เป็นเด็กมัธยมน่ารักเลยนะฮะ
อ่ะอุ้ยสิบเจ็ดดูสิ
คุณพังของรายการนะคุณนะ
พักของรายการเฉย เอาคนต่อไปเลย
เอาไปเลยครับ
ค่ะหนูอายุสิบสี่ค่ะอยู่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาค่ะในพระสังฆาชูปถัมภ์
อืม อ๋อสิบสี
สิบสี่คุณ
่ อ่ะ
ค่ะหนูอายุสิบสี่เหมือนกัน
โอ้
อืม
ค่ะ
โห
ปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบางกะปิค่ะ
อ่า
โอ้โห
หนูก็อายุ สิบสี่ เหมือนกันค่ะ ตอนนี้หนูศึกษาอยู่ที่โรงเรียน The Newton Sixth Form ค่ะ
อ้าว
หนูอายุ สิบเอ็ด ค่ะ ปัจจุบันหนูศึกษาอยู่ที่ เซนต์แมรี่ค่ะ
บอยเป็นไงเห็นไหม
ว่าสิบสี่พีคแล้วนะ
คือ
เจอสิบเอ็ดเข้าไป
สิบเอ็ดเข้าไป เออเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วพวกหนูมาเจอกันได้ยังไงเอาน้องข้าวสวยก่อนเลยมารวมตัวกันได้ยังไงอันดับแรก
คือว่าเหมือนกับพ่อแม่พวกเรารู้จักกันนะคะก็เลยแบบว่าป้าอ้อยกำลังจะเปิดสถาบันสอนพวกเกี่ยวกับการเต้นร้องเพลงเดินแบบมีการแสดงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเหมือนกับป้าอ้อยก็ทำทีมให้พวกเราค่ะได้มาแบบ
อืม
กล้าแสดงออกมาโชว์ความสามารถพิเศษค่ะ
เออนะคือแบบ เป็นโรงเรียน
ใช่ค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรกันนะครับโรงเรียนสอนการแสดงชื่อว่าอะไร
โรงเรียน After School
After School Academy
Academy ค่ะ
Academy
อ๋ออัพพูดอีกครั้งอีกทีเลย
After School Academy
After School Academy ค่ะ
เออเขารับ คนอายุห้าสิบบวกไหมลูก
After school
อุ้ยรับค่ะรับค่ะรับค่ะ
คุณฟังชื่อไหมว่า after school
อะไรนะ
รับค่ะ
after school
เราเหรอแล้วเราอ่ะ
เราอัพไปไกลแล้ว
โอเคเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็รู้สึกมาจากคนละโรงเรียนกัน
เออ
แล้วมาจากคนละที่กันเนี่ย
ครับ
เอาเวลาที่ไหนนัดเจอกันยังไงถึงจะได้มาซ้อมแล้วได้มาฟอร์มทีมกันเอาเอาน้องคนนี้เลยครับลูก
อ๋อใช่
ก็ในบางครั้งเวลาพวกเราจะนัดซ้อมกันค่ะก็จะมีเหมือนปัญหาว่าแบบคนนี้ก็ไม่ว่างคนนู้นก็ไม่ว่างแต่
อืม เออ
อ่าฮะ
ว่า พวกเราก็ถึงมาซ้อมไม่ครบแต่พวกเราก็พยายามทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
อืม อ
อื
ื
ม
ม แล้ว ไหนใครอยู่ศาลายา
หนูค่ะหนูอยู่ศาลายา
โอ้ยอยู่ไกลเลย
รู้สึกไกลสุดไหม
ไกลไกลมากๆกว่าจะมาแต่ละทีคือหนูต้องแบบว่าต้องมาช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะถึงจะแบบว่ามาเจอกันได้
ไกลมากๆอ่าแบ่งเวลาเรียนก็คือเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาสอบ
อื ม
ใช่
แล้วตะกี้บอกอะไรนะตีสิบ
ใช่ค่ะ
อ่ะยังไงเออ
ผลงานตีสิบคืออะไรยังไง
หนูถ้าจำกันได้นะคะก็หนูอืมอยู่รายการตีสิบค่ะหรือว่าน้องน้ำเพชรตีสิบของรายการคุณวิทยวัฒน์ตอนช่องสามตอนเด็กๆหน้าหมาเต๋อเต๋อผมสั้นๆน่าจะ
เออ เออ อ๋
อ๋อ
จำกันได้อ่า
อ
สาวนะมาสเตอร์ในวันนั้น
ตอนนี้โตเป็นสาวแล
ใช่ค่ะ
สู่ไอ้ดอลในวันนี้เออ
ว สวยดาวในวันนี้
อ่ะแล้วแต่ละคนเนี่ยมาอยู่เงี้ยอย่างที่บอกว่าเราเพิ่งสิบเอ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด เราเสียช่วงเวลาในการ เล่นกับเพื่อนๆไป
เออ
อ่ะถามน้องดีกว่าว่าเราคุยกับเพื่อนๆยังไงบ้างในเรื่องของแบบว่าอ่ะแต่ละวันเพื่อนก็ต้องไปเล่นพักเที่ยงตอนเย็นน่ะเรามีชีวิตไม่เหมือนคนอื่นเขา
อ๋อ
เราดูแลความรู้สึกของเรากับเพื่อนๆยังไงบ้าง
ก็เราจะแบ่งเวลาค่ะ
อืม
อืม
ให้กับแต่ละคนแล้วก็แบ่งเวลาให้กับงานด้วย
อ๋อ อ๋อก็คือแบ่งเวลาให้เพื่อนที่โรงเรียน
อืม เออ
ใช่
แล้วก็มาแบ่งเวลาให้กับเพื่อนกลุ่มนี้ด้วยนะฮะอ๋อ
เออใช่
น่ารักมาก
เอาอย่าง เอาอย่างนี้แต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมที่โรงเรียน
อ่ะถูกต้อง
เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเป็นดาวเด่นอยู่แต่ละโรงเรียนหนูทำกิจกรรมอะไรบ้างครับที่โรงเรียน
อ๋อไม่ค่อยมีกิจกรรมไม่ค่อยมีกิจกรรมค่ะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนเป็นพิเศษค่ะ
เออ ตั้งใจเรียน
แต่เน้นข้างนอกเอา
อ่า
ออนออนนี่ใหญ่ของวงค่ะพี่ใหญ่ของ
เอาพี่ใหญ่ของวง
พี่ใหญ่ของวง
อ่ะแล้วสำหรับหนูว่าอยู่โรงเรียนทำอะไรบ้าง
หนูเป็นอ่ากิจกรรมก็จะเป็นการร้องเพลงในโรงเรียนค่ะ เป็นนักร้องนำส่วนตอนนี้กำลังมีกิจกรรมอยู่กำลังควบคู่กับตรงนี้เลย
อ่า
อ่าก็เป็นกิจกรรมร้องเพลงของโรงเรียนค่ะ แบบเวลามีอะไรอย่างนี้หนูก็จะได้เป็นคนร้องเพลงของใน To be Number One ของโรงเรียน
อ๋อเดี๋ยวเราคงได้ฟังเสียงน้องๆกันอ่ะทำอะไรบ้างครับอยู่ที่โรงเรียน
ส่วนหนูก็ไม่ได้เข้าร่วมเลยค่ะเพราะว่าหนูเน้นเรียนอย่างเดียว
เออ
คล้ายๆกับพี่ใหญ่เขา
ใช่ใช่พี่ใหญ่เขาแล้วก็
เขาบอกว่า
กิจกรรมข้างนอกดีกว่า
โรงเรียนตั้งใจเรียนนะอะไรอย่างนี้ด้านหลังครับ
อ่ะ เอาเริ่มจากน้องข้าวสวยก่อนแล้ว
ค่ะสำหรับที่โรงเรียนนะคะ หนูก็จะมีเป็นตัวแทนระดับตัวแทนห้องในการแข่งแต่ละกิจกรรมค่ะ เด็กกิจกรรมค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ยกตัวอย่างอะไรบ้างที่เราแข่ง
ก็ อ่าเดินแบบชุดรีไซเคิลค่ะ แล้วก็เป็นไหว้ครูเต้นวันวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับผม
รับหมดนะฮะ
รับหมด
สำหรับหนูหนูก็จะอมมีแค่เต้นค่ะ
อ่า
หนูจะไปพวกเต้นแข่งเต้นที่โรงเรียนงานโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นะแต่ละคน
อ๋อมีแข่งร้องแข่งเต้นกันนะช่วงทุกวันนี้นะ
ในเมื่อน้องๆเนี่ยเป็น Idol group นะ
ครับผม
ฉะนั้นเราก็ต้องมีไอดอลของตัวเอง
เออ
ใช่ค่ะ
เออไอดอลของแต่ละคนเนี่ยชอบใครกันบ้างอ่ะเริ่มจากคนนู้นข้างบนเลยครับลูก
หนูส่วนตัวหนูชอบพี่โรเซ่แบล็คพิงค์ค่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
ทำไมถึงชอบเขา
เพราะว่ามีเอกลักษณ์ในตัวเองแล้วก็เขาก็ร้องเพลงเพราะและเต้นเก่งด้วยค่ะ
เอออ่ะข้าวสวยครับ
ส่วนตัวหนูชอบพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะหนูรู้สึกว่าเขามีความมีความพยายามค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างเขาดูเป๊ะไปหมดเลยค่ะ
อืมเห็นไหม
เขาเป๊ะจริงอะ
เป๊ะจริง เดี๋ยวไม่แน่นะ หนูอาจจะเป็นไอดอลให้กับคนรุ่นใหม่ก็ได้ ตอนนี้
ลิซ่าก็เริ่มจากเด็ก ๆ อย่างนี้นะ
ใช่
โอ้
อ่ะฝั่งนู้นก่อนเลยลูก
ค่ะก็หนูชอบลิซ่าแบล็คพิงค์เหมือนกันค่ะ
สำหรับเราเหตุผลคือยังไงครับถึงชอบ
คือหนูรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนมีความพยายาม ที่จะดันตัวเองอะค่ะขึ้นไปแบบเป็นดาว
อืม
ใช่ หนูรู้สึกว่าเขาเก่งมาก
ครับ เออ นะ นี่คือไอดอลของน้องๆ อ่ะอีกคนนะครับลูก
หนูส่วนตัวหนูชอบพี่จองกุ๊ก บี ที เอส ค่ะ แล้วก็ชอบอ่าพี่เจนนี่แบล็คพิงค์ค่ะสองคนนี้คือแบบคือส่วนพี่จองกุ๊กเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเท่มีไลฟ์สไตล์ค่ะ ส่วนพี่เจนนี่คือเขาแบบดูแบบสไตล์แบบโอ้โหแบบเป็นสาวแกร่งอะไรอย่างนี้
อืม
อ๋อเราก็จะมาสายแบบแข็งแรงแบบเขา
ใช่
ค่ะดุดันไม่เกรงใจใคร
เดี๋ยวลูก
ก็หนูชอบเอเดนอีเปกแล้วก็ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะเพราะว่าหนูเวลาหนูเห็นเขาอยู่บนเวทีค่ะ
อ่า
เขาเท่มากๆ แล้วก็เวลาเขาแสดงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนทุกคนก็หันมามองที่เขาเหมือนแบบเขา สุดยอดมาก
เออ
นี่ถ้าถ้าถ้าแบ็คพิงได้ฟังเทปนี้อยู่นี่ยิ้มในแก้มปริกันทั้งวงเลยนะ
เออไม่แน่นะเทปนี้อาจจะแบบแบบโอ้ชอบฉันทั้งนั้นเลย
ใจฟูเลยค่ะ
เพราะว่าน้องเขาก้าวขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าเขามีไอดอลเป็นเซตนี้หมดเลย
เขามีไอดอล แต่ไม่เป็นไรวันหนึ่ง STARLIGHT ก็จะต้องเป็นไอดอลสำหรับทุกๆคนด้วย
ถูกต้อง
ความหมายของชื่อใครรู้ไหมทำไมชื่อ ชื่อวงชื่อวงว่า STARLIGHT
อืมคือพวกเราทั้งห้าคนมีความฝันใช่ไหมคะ
ครับ
เราอยากเป็นดาวดวงหนึ่งที่เปล่งประกายออกมา เราก็เลยอยากทำความฝันของเราให้เป็นจริงค่ะ
อื
อ๋อคืออยากเป็น
ม
star อยากเป็นแสงแห่งดวงดาว
อ่ะแล้วถ้า ตัวเราเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้คิดว่าจุดเด่นของเราเนี่ยคืออะไร
ครับ เออวันหนึ่งเราเป็นไอดอลอ่ะเราจะ
เออแล้วคนอื่นจะเลียนแบบเราเนี่ยอ่ะของหนูหนูคิดว่าจุด
ชูไอดอลส่วนไหนให้กับเพื่อน
ของหนูน่าจะเป็นความขยันมากกว่าค่ะ
เด่นของหนู อ่า ความขยันเนาะ
ใช่ค่ะ
ของหนูน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะแล้วก็แบบบุคลิกอะไรอย่างนี้แบบ
ๆยังไงฮะ ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นแบบไหน
ไลฟ์สไตล์หนูเป็นแบบว่า เก๋ๆเออเอออะค่ะแบบพี่คือหนูก็เป็นคนที่เออเออโกโก้อะค่ะแบบเออเอามาหมดแบบ
เออ แต่แต่เออก็โก้แต่ก็มีผลงานมีความ
อ่
อ๋อ
สามารถ
า
คือขายความเป็นธรรมชาติ
นะ
<laughs> ใช
ความน่ารัก
เออ่
ค่ะ
คนนะครับลูก
ของหนูก็น่าจะเป็นความพยายามค่ะ
อืม
ครับผม
เพราะว่าตอนจริงๆหนูเป็นคนเป็นจากเป็นเด็กที่ไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วก็ได้พยายามฝึกทุกอย่าง
อืม
นะคะจนได้มาอยู่ในจุดๆนี้
อืม ครับผมความพยายามนะอ่ะสำหรับหนูครับ
อ่าด้านหลังครับ
ของหนูก็น่าจะเป็นความพยายามเหมือนกันค่ะ
ครับ
เพราะว่าหนูเมื่อก่อนหนูไม่เก่งเต้นไม่เก่งร้องไม่เก่งอะไรเลย
อืม
แล้วหนูก็เลยมาเรียนแล้วมาฝึกเอาเองค่ะจนถึงทุกวันนี้
อืม ครับ
ค่ะหนูก็เป็นคนที่รู้สึกว่าจุดเด่นของหนูคือความพยายามค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนหนูเติบโตมาในตลาดนัดค่ะจากเด็กตัวเล็กๆแล้วก็ได้มาเริ่มเดินแบบเรียนทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็ยังได้ค่ะ
อืม อื ม อ่านะครับนี่ก็คือความสามารถของน้องๆสามารถที่จะเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลให้กับคุณผู้ชมน้องๆที่กำลังชมอยู่ตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเวลารวดเร็วมาก
อ๋อ ท่าน ครับ ทำไมฮะ จริง
ถ้าจะติดตามพวกหนู ทีมนี้จะติดตามยังไงที่ไหนเออช่องทางไหนได้บ้าง
ช่องทางไหนบ้างครับ
ตอนนี้นะคะพวกเรามีเพจนะคะของวง
อืม
STARLIGHT นะคะสามารถเข้าไปในเพจของพวกเราได้เลยที่ STARLIGHT ค่ะแล้วก็เรามี ไอ จี กันไหมคะ
อืม
เรามี ไอ จี กันใช่ไหม
มีไอจีทุกคนเลยใช่ไหม
มี ค่ะ
มีไอจีของของวงเลยเหรอ
ใช่ค่ะไอ
อ่
จี
สไตล์เลย
า
ของวง
เหรอ
เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นขึ้นด้านหน้าให้ขึ้นด้านหน้าให้เลยนะครับเผื่อใครอยากเข้าไป
เลย
ถูกต้องเข้าไป
ติดตามนะ
follow ไปติดตามน้องจะได้เห็น
เออ
ใช่ค่ะ
อะไรดีๆเยอะแยะเลยนะฮะ
อ่า